ธรรมชาติหรือสภาวะที่ทำให้คนท้อใจนั้นมีอยู่สี่ประการ คือหนึ่งธรรมชาติวิกล สองคนกระทำ สามกรรมสำริดและสี่คิดไปเอง ธรรมชาติวิกลคนกระทำกรรมสำริดและคิดไปเอง สี่ลักษณะนี้ทำให้คนนั้น มีผลกระทบต่อคน ว่าเราจะมีสุขหรือมีทุกข์ในชีวิต ธรรมชาติวิกลอย่างวิกฤตการณ์ธรรมชาติเป็น natural disaster อย่างน้ำท่วมไฟป่า แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด เกิดขึ้นยักษ์สึนามิ หรือเกิดเหตุเพศภัยทางธรรมชาติ ที่เหนือการควบคุมของมนุษย์สร้างความเสียหายให้กับมนุษยชาติเป็นจำนวนไม่น้อยซึ่งปรากฏขึ้นเป็นระยะระยะทั่วทั้งโลก สิ่งนี้เรียกว่าธรรมชาติวิกล คนกระทำคืออาชญากรรมสิ่งไม่ดีทั้งหลายที่คนกระทำรังแกเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหง ฉ้อโกงสารพัด ที่มนุษย์กระทำต่อกัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนเตือนสติเอาไว้ว่า จิตที่ฝึกผิดทางนั้นมันทำอันตรายได้มากยิ่งกว่าคนจองเวรทำต่อคนจองเวร ดังนั้น จิตที่ฝึกดีก็สามารถที่จะช่วยตนเองได้มากกว่าที่คนอื่นมาช่วยเรา ดังนั้นสิ่งที่มีผลกระทบต่อชีวิตของคนประการที่สองนอกจากธรรมชาติวิกลแล้ว ก็คือคนกระทำ คนกระทำถ้ากระทำไม่ดีก็สร้างความทุกข์สร้างความหวาดผวาสร้างปัญหา ให้กับคนด้วยกันหรือแก่มนุษย์ด้วยกัน